By the way Podcast
Presented by MELANGE ใหม่ กันแดด MELANGE Butter Glow เอส พี เอฟ ห้าสิบ สักได้แล้ววันนี้
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับกีตาร์ Natcha Saenkham และ By the way Podcast นะคะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่กำลังรับฟัง By the way Podcast อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ อี พี นี้เนี่ยก็มีชื่อ อี พี ว่า Seeding ผ่าน Line ในห้องงาน เอ่อ แต่อาจจะต้องขยายความเรื่องคำศัพท์นิดนึงเนาะ <laughs> เพราะว่า เอ่อ คนที่ฟังอยู่อาจจะ เป็นคนทั่วไปนะคะ ก็เป็นบุคคลสาธารณะอะไรเงี้ย เหมือน เหมือนตัวต้าเอง แล้วก็บางคนก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ภายใต้องค์กร นะคะ ก็เลยขอขยายความว่า seeding แล้วก็การให้ความหมายในความหมายของต้าก่อน นะคะ ก็จริงๆแล้ว seeding เนี่ยนะคะ ต้าได้ให้คำนิยามว่า มันคือการหว่านเมล็ด นะคะ มันคือการหว่านเมล็ดนะคะ หรือว่าแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ เหมือน เหมือน เหมือนเราทำเพื่อ บางสิ่งบางอย่างแล้วแบบ รอการผลิดอกออกผลอะไรเงี้ยนะคะ แต่ไม่มีความหมายตายตัวนะคะ บางคนก็จะแปลต่างกันนะคะ แต่ว่าถ้าขอแปลว่ามันเป็นแปลว่าการหว่านเมล็ดละกันนะคะ การ seeding นะคะ หลายคนอาจจะยังไม่เห็นภาพเนาะ เดี๋ยวต้าพยายามยก case study มาทุกคนจะถึงบางอ้อเลยนะคะ อ๋อ นะคะ ก็การ seeding ผ่าน Line ในห้องงานเนี่ยนะคะ เหตุผลเนี่ยทำไมต้าถึงยกเรื่องนี้มา มาพูดเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าหลายคนไม่ได้เห็นคุณค่าของการสื่อสารแล้วก็การ seeding ต้องพูดงี้ก่อนโดยเฉพาะ เอ่อ ต้าจะแชร์มาจากองค์กรต้าในทุกๆครั้งที่ต้าเจอมาส่วนใหญ่การที่ sharing หรือว่าการอัดพอดแคสต์ของต้าจะมาจากชีวิตประจำวันซะส่วนใหญ่เนาะถ้าว่าไป นะคะ ก็ เอ่อ บางทีเนี่ยเด็ก Gen Z นะคะ ก็จะไม่ได้เห็นคุณค่าของการสื่อสาร เฮ้ย ทำไมต้องสื่อสาร ทำไมจะต้องทำแบบนั้น ทำไมต้องทำแบบนี้ เอ่อ บางคนสำหรับการ การขายเหมือน เหมือน เหมือนเป็นแบบ ฉบับมือแรงเนี่ยนะคะ ก็หลายคนอายุยังน้อยก็ขึ้นมาดูแลองค์กร เขาขึ้นมาดูแลองค์กร ขึ้นมาดูแลทีมเล็กๆของเขานะคะ ซึ่ง ก็เลยอยากที่จะพูดเรื่องนี้นะคะ หลายคนเนี่ยตั้งคำถามกับต้าเลยนะว่า เฮ้ย ทำไมคนเราต้องสื่อสารกันขนาดนั้น ทำไมคนเราต้องสื่อสารกันขนาดนั้น ต้าก็เลยบอกว่า อ่ะ ก่อนที่เราจะพูดเรื่อง seeding เนี่ย เรามาพูดเรื่องของ หลักการของการสื่อสารก่อน พี่ขอแชร์หลักการของการสื่อสารก่อน ทำไมยูต้องสื่อสารใช่ไหม แล้ววันนี้ยูลอง ลองคิดดูว่าวันนี้เรามี Facebook ขึ้นมาทำไม อ่า เรามี Facebook ขึ้นมาทำไม เรามี Instagram ขึ้นมาทำไม เรามี Line ขึ้นมาทำไง ถ้าเราไม่ต้องการสื่อสาร เพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะเข้าใจว่าการสื่อสารจริงๆแล้วมันคือการแบบต้องพูดต้องคุย มัน มันเป็นเรื่องยุ่งยากไปเลยอะ แต่จริงๆแล้วการสื่อสารคืออยู่รอบตัวเรา อยู่รอบกายเราหมดเลย แล้วมันเป็นเรื่องที่แบบ ต้าบอกเลยนะว่าเป็นเรื่องที่ simple มาก เป็นเรื่องที่ง่ายดาย แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบ อย่า ไม่อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจว่าการสื่อสารมันคือสิ่งที่ยาก คือสิ่งที่ต้องบอกกล่าวตลอดเวลา ให้เขาอยากให้ทุกคนเข้าใจในมุมที่ว่าการสื่อสารคือ ในโลกนี้คือทุกอย่างคือการสื่อสารหมดเลย การส่งสารหมดเลยนะคะ และยิ่งแบบ ยิ่งก่อนที่จะเข้าเรื่องเนี่ย ตั้งพูดถึงว่าหลายคน หลายคนเนี่ยดูแลองค์กร จะไม่ค่อยแบบว่าชอบสื่อสารลงไปในแชท จะไม่ค่อยเข้าไปพูดคุย จะไม่ค่อยเข้าไปในประชุมรายกลุ่ม เพราะมองว่าหลายอย่างมันไร้สาระนะคะ แต่อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้พูดในกรณีถัดไป เคสสตัดดี้ถัดไป แต่เรามาด้วยการสื่อสารผ่านงานในห้องไลน์ ถ้าจะบอกว่าห้อง ซี อี โอ เนี่ยแปลกมาก ห้อง ซี อี โอ เนี่ยแปลกมากๆนะคะ ยิ่งหลายคนเนี่ยยิ่งไม่รู้ว่าอีกคนนึง อีกกรณีนึง อีกคนนึง คู่กรณีเราเนี่ย ซี อี โอ partner เราเนี่ยทำอะไรอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากมากเวลาที่เราจะสื่อสารใช่ไหมคะ เราก็เลยมีการตกลงกันว่า โอเค ถ้าสมมติว่าวันนี้คนคนหนึ่งทำอะไร อยู่ทำอะไร อยู่ช่วยอัปเดตได้ไหม อย่างเช่น วันนี้ ซี อี โอ Photo เข้าโรงงาน เขาก็จะอัปเดตละ เออ วันนี้ทำงานโรงงานนะ อ่า วันนี้ ซี อี โอ ปริมทำอะไร ซี อี โอ กีตาร์ทำอะไร อย่างเช่นต้าเนี่ย อ่านหนังสือต้าก็จะเอาลงแหละ อ่านหนังสือก็จะเอาลงแหละ เพราะว่าต้าเชื่อว่าหนึ่งสิ่งที่อยากแชร์คือ เวลาที่เราอยู่ในโซเชียลมีเดียมันคือกำแพง กำแพงในการเห็นหน้า กำแพงที่จะเรา เราจะมองตาคนคนหนึ่งแล้วรู้สึกว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ เขารู้สึกยังไงนะคะ เพราะงั้นแล้วการ seeding เนี่ยสำคัญ อย่างเช่น เวลาที่คุณทำอะไรบางอย่าง ทางนู้นเขาไม่รู้หรอก อีกฝั่งหนึ่งที่รับสารเขาไม่รู้หรอกว่าคุณทำอะไร แต่ถ้าคุณส่งลงว่าอัปเดตว่าตอนเนี้ยคุณ seeding ลงว่า โอเค ตอนนี้ฉันทำนี้อยู่นะ ฉันอ่านหนังสืออยู่ เอ้ย ฉันกำลังฟังพอดแคสต์ มันเหมือน มันเหมือนการเล่าการสื่อสารผ่าน story ของเราว่าวันนี้ทำอะไรอยู่ แต่แค่ยกไปในห้องไลน์ ยกเข้าไปในห้องงาน ซึ่งห้องงานมันไม่จำเป็นจะต้องมีแค่เรื่องงานอย่างเดียวถูกไหมคะ ใช่ เพราะงั้นแล้วการ seeding สำคัญมากหลายคนไม่ชอบส่ง เอ่อ ไม่ชอบ seeding ในห้องงาน ไม่ชอบ seeding ว่าตัวเองทำอะไรอยู่ ไม่ชอบบอกเล่า แต่ต้าเชื่อเลยนะว่าการทำแบบนี้มันจะได้อีกฝั่งจะได้รู้สึกว่า โอเค คนนี้ทำอะไรอยู่ มัน impact ถึง power ของผู้นำในหลายๆคน impact ถึงผู้นำที่เป็นผู้ตาม ผู้ตามที่เราจะขึ้นมาเป็นผู้นำได้นะคะ อย่างเช่น อ่า ถ้าสมมติว่าในห้องนั้นเนี่ยมีการพัฒนาตัวเองเกิดขึ้น seeding เฮ้ย คนนี้ก็อ่านหนังสือ seeding คนนี้ก็อ่านหนังสือ seeding คนนี้ก็อ่านหนังสือ สิบคนอ่านหนังสือแปด เชื่อว่าอีกสองคนเนี่ยเริ่มแบบว่า โอเค พี่ๆอ่านหนังสือหมดเลยอ่ะ พัฒนาตัวเองหมดเลยอ่ะ แล้วฉันอ่ะยังไง คนสองคนนั้นอาจจะลุกมาอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองกับคุณก็ได้ เพราะงั้นแล้วนี่คือประโยชน์ของการ seeding ในห้อง Line นะคะ ซึ่งไม่อยากให้มองข้ามเลย เพราะว่าเรามีกำแพงอยู่แล้ว เราลองลองยก ยก story ใน Instagram มาไว้ ห้อง Line แล้วก็ seeding บ่อยๆ เพื่อองค์กรจะได้เติบโตแล้วก็พัฒนา อย่าง ตรงไปตรงมาและสมเหตุสมผล แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องเจอหน้ากันในเวลาโควิดแบบนี้นะคะ ก็ต้าก็ขอ sharing เรื่องของการ seeding ผ่านห้อง Line เพียงเท่านี้ ห้องงานของคุณเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้กีตาร์ณัชชาแสนคำและ By the way Podcast ขอลาคุณไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
By the way Podcast.
Presented by MELANGE.